ส่งมาเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วเลยนะฮะ นี่เลยนะฮะหน้าตาสีฟ้าๆนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะฮะ
ก็คันนี้จะมีหน้าที่ เกลี่ยหินทางรถไฟนะฮะ เดี๋ยวขบวนรถออกเราไปดูว่าหน้าตาจะใกล้ๆกันว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะ สีฟ้า ขาวหรือน้ำเงินขาว ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรเลยทีเดียว สวยเลยดีนะฮะประมาณนี้เลย ตอนนี้จอดอยู่ที่บางปะอินนะครับผม ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปที่ไหนต่อนะฮะ